Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming.
สวัสดีค่ะวันนี้เจจะมาลองทำขนมเปียกปูนกะทินะคะแต่วันนี้เจจะลองทำไม่ใช่น้ำใบเตยนะคะจะเป็นน้ำเชอร์รี่นะคะเพราะว่าเจไปเก็บเชอร์รี่มาแล้วเก็บมาเยอะมากถ้าคนติดตามเจจะรู้ว่าเจเอามา เป็นร้อยพาวนะคะก็ ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวลองมาดูว่าออกมาจะเป็นยังไงเพราะว่าเจเอาแค่สีมันเฉยๆเพราะเจชิมรสชาติแล้วมันมีแต่กลิ่นกับสี เราอาจจะได้เปียกปูนสีชมพู เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ1ถ้วยนะคะ แล้วก็ แป้งมัน1/4นะคะ น้ำปูนใส1ถ้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้เจจะใช้เป็นน้ำ เชอร์รี่นะคะ2ถ้วย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เจใส่น้ำตาลครึ่งถ้วยตวงนะคะเพราะว่าเจไม่มี เขาเรียกอะไรอะน้ำตาลปึกนะคะ ก็เลยใส่น้ำตาลทรายแดงเยอะขึ้นหน่อย ก็คนนะคะคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปกรองนะคะ1รอบ เสร็จแล้วก็เอามากรองนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเริ่มสุกแล้วมันก็เริ่มเหนียว ไฟก็ต้องอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ นะ มันจะเริ่มจับตัวเหนียว รอให้แป้งสุกนะคะ คนไปเรื่อยๆ นี่นะคะ มันก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ มันก็จะเหนียว มันเริ่มสุกมันก็จะเหนียวนะคะ จับตัวเป็นก้อน หมั่นคนด้วยนะคะ ก็คือต้องคนตลอดเลยใช้ไฟอ่อน น่าจะได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามัน จับตัวเป็นก้อนแล้ว อันนี้แป้งคือแป้งสุกแล้วนะคะ มันก็จะออกใสๆ เดี๋ยวสุกแล้วเจก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกะทิกัน แล้วก็ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็คน ไม่ต้องให้กะทิแตกนะคะ คือแตกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้อง ก็เสร็จแล้วนะคะ คือเปียกอ่อนเชอร์รี่นะคะ เป็นสีชมพู เป็นสีเชอร์รี่นะคะ เจเอาสีจากเชอร์รี่มาทำนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเชอร์รี่เปียกอ่อนของเจ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่เจลองทำมาเป็น2แบบนะคะ ดูเหมือนจะน่าทานมากเลย เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ เอากะทิด้วย โอเค ยังไม่หวาน ยังไม่หวานเท่าไหร่นะคะ อาจเป็นเพราะว่า เจไม่มี แป้ง ต้องโทษทีค่ะเพราะว่าเจอาจจะไม่มีน้ำตาลปี๊บ มันเลยไม่ค่อยหวานหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นเชอร์รี่อะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันได้แค่สีนะคะ